นิทานพื้นบ้าน เรื่องปลาบู่ทอง กล่าวถึงเศรษฐีคนหนึ่ง มีนามว่าทารกะ เศรษฐีมีภรรยาหนึ่งคน คือนางคณิษฐา นางคณิษฐาเป็นคนรูปร่างสวยงาม ขยันขันแข็ง อยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งนางคณิษฐาเกิดตั้งครรภ์ เศรษฐีทารกะจึงคิดที่จะมีภรรยาใหม่อีกสักคนหนึ่ง แล้วเศรษฐีก็ได้นางคณิษฐีมาเป็นภรรยา ซึ่งนางคณิษฐีมีนิสัยใจคอที่อิจฉาริษยา นางอิจฉานางคณิษฐาที่สามีรักใคร่เป็นอย่างดี จนกระทั่งนางคณิษฐาคลอดลูกเป็นลูกสาว ชื่อว่าเอื้อย แล้วนางคณิษฐีเองก็มีลูกสาวสองคนเช่นกัน ชื่อว่าอ้ายและอี ซึ่งอ้ายมีหน้าตาเหมือนกับเอื้อยไม่มีผิด นางคณิษฐีเห็นสามี รักใคร่นางคณิษฐาและเอื้อยเป็นอย่างดี ก็รู้สึกอิจฉาริษยายิ่งนัก จึงไปหาหมอเพื่อทำเสน่ห์ให้เศรษฐีหลงรักตนและลูกสาวสองคนเพียงเท่านั้น เศรษฐีทารกะเมื่อโดนเสน่ห์เข้าไป ก็หลงแต่นางคณิษฐีและลูกสาวทั้งสอง จนไม่สนใจใยดีนางคณิษฐาและเอื้อยอีกเลย นางคณิษฐีได้ทีก็เลยใช้งานนางคณิษฐาและเอื้อยโดยที่อ้ายและอีไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สองแม่ลูกก็ไม่เคยปริปากบ่น อยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งเงินทองของเศรษฐีร่อยหรอลงไปทุกที เนื่องด้วยไม่ได้ทำงานทำการอะไร และนางคณิษฐีและลูกๆก็ใช้แต่เงิน อยู่มาวันหนึ่งก็ปรึกษากันว่าเราควรจะหางานทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะได้มีเงินทองมาใช้จ่ายในครอบครัว เศรษฐีทารกะจึงเสนอว่าตนจะไปหาปลาจับปลามาขายก็น่าจะได้มากอยู่ แล้วเศรษฐีทารกะก็พานางคณิษฐาออกไปหาปลาทุกวัน ซึ่งแต่ละวันก็ได้ปลาเป็นจำนวนมาก เศรษฐีทารกะก็นำไปขายแล้วได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว ส่วนนางคณิษฐาก็ให้ทำงานบ้านทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วเลี้ยงอ้ายกับอีไปด้วย เพราะว่านางคณิษฐีไม่อยากให้นางคณิษฐาไปกับสามีตนเอง แต่อยู่มาวันหนึ่ง นางคณิษฐีรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย จึงบอกให้นางคณิษฐาออกไปหาปลากับสามีดูบ้าง วันนั้นนางคณิษฐาออกไปหาปลากับเศรษฐีธารกะ แต่ทว่าในวันนั้นเศรษฐีธารกะหาปลาไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว เนื่องจากเศรษฐีหว่านแหไปทุกครั้ง สิ่งที่ได้ติดแหมาก็คือแม่ปลาบู่ตั้งท้องเพียงตัวเดียว ส่วนนางคณิษฐาเมื่อเห็นปลาบู่ตั้งท้องเช่นนั้น ก็บอกให้สามีปล่อยไป เพราะว่าสงสารปลาบู่กำลังตั้งท้องอยู่ เป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้ง จนเศรษฐีรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รำคาญนางคณิษฐายิ่งนัก เศรษฐีจึงบันดาลโทสะผลักนางคณิษฐาตกน้ำไป แล้วเศรษฐีธารกะก็หันหลังเดินกลับบ้าน โดยไม่สนใจใยดีนางคณิษฐาที่ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในน้ำ นางคณิษฐาว่ายน้ำไม่เป็นจึงจมน้ำหายไป เมื่อเศรษฐีธารกะเดินทางกลับถึงบ้าน เอื้อยเห็นผู้เป็นพ่อกลับมาเพียงคนเดียว จึงถามหาแม่ เศรษฐีธารกะจึงบอกกับเอื้อยว่า แม่ของเอื้อยไปบ้านจม เดี๋ยวก็คงกลับมา เอื้อยก็เฝ้ารอแม่อยู่เช่นนั้น วันแล้ววันเล่าแม่คณิษฐาก็ไม่กลับมาเสียที เอื้อยร้อนใจยิ่งนัก จึงถามเศรษฐีธารกะผู้เป็นพ่ออีกว่า ตกลงแม่ของเอื้อยไปไหน ทำไมแม่ไม่กลับมาเสียที เศรษฐีธารกะรู้ว่านางคณิษฐาตกน้ำตายไปแล้ว แต่ไม่รู้จะบอกกับบุตรสาวว่าอย่างไร จึงบอกกับนางไปอีกว่า แม่เอื้อยไปบ้านลอย อีกไม่นานก็คงกลับ เอื้อยได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสังหรณ์ใจ ว่าทำไมพ่อบอกว่า เดี๋ยวแม่ไปบ้านจม เดี๋ยวแม่ไปบ้านลอย หรือว่าแม่คณิษฐาของเอื้อยจะจมน้ำตายไปแล้ว เมื่อนางคณิษฐาหายตัวไป งานทุกอย่างจึงตกเป็นของเอื้อยแต่เพียงผู้เดียว นางคณิษฐี อ้ายและอีใช้งานเอื้อยสารพัด เอื้อยทั้งเหนื่อยและทั้งคิดถึงแม่คณิษฐา เมื่อทำงานเสร็จแล้ว เอื้อยจึงไปนั่งที่ท่าน้ำ รำพึงรำพันหาแต่แม่คณิษฐาของตนเอง ฝ่ายนางคณิษฐาเมื่อตายไปแล้ว ด้วยจิตที่ผูกพันกับแม่ปลาบู่ทองในวันนั้น ทำให้นางคณิษฐาไปเกิดไปเป็นปลาบู่ทอง ด้วยความคิดถึงลูก นางคณิษฐาจึงว่ายน้ำมาที่ศาลาท่าน้ำ เพราะคิดว่าอย่างไรเสีย เอื้อยจะต้องมานั่งที่ท่าน้ำเพื่อรอคอยแม่กลับมาเป็นแน่ แล้วนางคณิษฐาก็ได้เจอกับเอื้อยจริงๆ วันนั้นเอื้อยมานั่งร้องไห้คิดถึงแม่อีกเช่นเคย นางคณิษฐาเห็นเช่นนั้นจึงร้องเรียกเอื้อย เอื้อย เอื้อย เอื้อยจำเสียงแม่ได้ก็รู้สึกดีใจ มองหาว่าแม่ของเอื้อยอยู่ที่ไหน แต่เอื้อยก็หาพบแม่ไม่ นางคณิษฐาจึงบอกว่า แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่ในน้ำ เอื้อยมองลงมาสิจ๊ะ เอื้อยมองไปที่น้ำ เห็นปลาบู่ทองตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ทำท่าเหมือนจะคุยด้วย เอื้อยจึงถามว่า นี่แม่ของเอื้อยใช่ไหมจ๊ะ แม่ปลาบู่ทองจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้เอื้อยฟัง เอื้อยรู้สึกสงสารแม่ยิ่งนัก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร อีกใจหนึ่ง เอื้อยก็ดีใจที่ได้พบกับแม่ หลังจากวันนั้นเมื่อเอื้อยเสร็จจากงานแล้ว ก็จะนำข้าวตอกมาโปรยให้แม่ปลาบู่ทองกินทุกวัน เอื้อยรู้สึกมีความสุขขึ้นที่ได้คุยกับแม่ทุกวันเช่นนี้ ฝ่ายนางคณิถี อ้ายและอี เมื่อเห็นว่าเอื้อยมีความสุขขึ้น ก็สงสัยเป็นยิ่งนัก ว่าเอื้อยไปทำอะไรมาถึงได้ดูมีความสุขเช่นนี้ ด้วยความที่อิจฉาริษยา จึงได้สะกดรอยตามเอื้อยไป จนเห็นเอื้อยคุยกับแม่ปลาบู่ทอง จึงได้รู้ว่าปลาบู่ทองที่เอื้อยคุยอยู่ทุกวัน เป็นนางคณิษฐากับชาติมาเกิด นางคณิถีจึงได้ให้อ้าย ซึ่งหน้าตาเหมือนเอื้อย ปลอมตัวเป็นเอื้อยไปวันหนึ่ง แล้วร้องเรียกแม่ปลาบู่ทองให้ขึ้นมา แล้วนางก็จับปลาบู่ทองไป นางคณิถีขอดเกล็ดปลา แล้วเอาเนื้อปลาไปทำอาหารกินกัน ส่วนเกล็ดปลาที่เหลือ นางคณิถีก็เอาไปโปรยให้หมูหมากาไก่ที่บ้านกิน ฝ่ายเอื้อยเมื่อไปที่ท่าน้ำร้องเรียกหาแม่ปลาบู่ไม่เห็น เอื้อยก็ร้องไห้เสียใจว่าแม่ปลาบู่ทองของเอื้อยหายไปไหน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เห็นพ่อนางคณิถีอ้ายและอีกินปลาบู่ทองกันอย่างอร็ดอร่อย เอื้อยก็รู้ได้ทันทีว่า นางคณิถีจับแม่ของเอื้อยมาเป็นอาหารเสียแล้ว เอื้อยรู้สึกเสียใจมากจึงไปนั่งร้องไห้ กล่าวถึงเป็ดตัวหนึ่ง เมื่อนางคณิถีเอาเกล็ดปลามาโปรยให้กิน เป็ดตัวนั้นก็เลยอมเกล็ดปลาแล้วเอาไปให้กับเอื้อย บอกว่านี่เป็นเกล็ดปลาบู่ทอง เอื้อยจึงเอาเกล็ดแม่ปลาบู่ทองไปฝังไว้ในดิน ต่อมาไม่นาน ตรงที่เอื้อยเอาเกล็ดไปฝังดินนั้น ก็เกิดมีต้นมะเขือขึ้นมาต้นหนึ่ง ซึ่งต้นมะเขือก็คือแม่ของเอื้อยกลับชาติมาเกิดนั่นเอง เอื้อยหมั่นไปรดน้ำพรวนดินจนต้นมะเขือเติบใหญ่ แต่ละวันเอื้อยก็ไปนั่งปรับทุกข์และคุยกับต้นมะเขือทำให้พอหายเศร้าโศกเสียใจลงได้บ้าง ฝ่ายนางคณิถีกับอ้ายและอี เมื่อเห็นเอื้อยมีความสุขก็อิจฉาริษยาอีก จึงได้เก็บมะเขือไปทำอาหารจนหมดต้น แล้วถอนต้นมะเขือนั้นทิ้งเสีย เอื้อยรู้สึกเสียใจมากที่นางคณิถีมาทำลายต้นมะเขือของแม่เอื้อยเช่นนี้ ส่วนเป็ดตัวนั้น เมื่อเห็นนางคณิตถีทำเช่นนี้ก็ไปคาบเอาเมล็ดมะเขือมามอบให้กับเอื้อยอีก เอื้อยจึงนำเอาเมล็ดมะเขือเดินเข้าไปในป่า แล้วเอาไปฝังดินไว้ พร้อมทั้งอธิษฐานว่า แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าแม่ของเอื้อยเกิดใหม่ ขออย่าให้มีใครมาทำลายหรือฆ่าแม่ของเอื้อยได้อีกเลย หลังจากนั้นอีกไม่นานก็เกิดต้นโพเงินโพทองขึ้นมาตรงนั้น เอื้อยจึงได้มาคุยกับต้นโพเงินโพทองอยู่ทุกวัน จนกระทั่งเอื้อยโตเป็นสาว อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าชายเสด็จมาประพาสป่า แล้วได้เห็นต้นโพเงินโพทองเข้า ก็เกิดอยากได้ จึงสั่งให้ทหารถอนต้นโพเงินโพทองเพื่อที่จะเอาไปปลูกในวัง แต่ทว่าทหารไม่สามารถถอนได้ ไม่ว่าจะใช้กำลังมากมายเพียงใดก็ตาม เจ้าชายจึงประกาศว่า ถ้าใครสามารถถอนต้นโพเงินโพทองนี้ได้ จะให้รางวัลอย่างงาม แต่ก็ไม่มีใครสามารถถอนได้เลยสักคนเดียว เอื้อยพอรู้ข่าวจึงกราบทูลเจ้าชายไปว่า ต้นโพเงินโพทองนี้เป็นของเอื้อยที่นำมาปลูกเอง เจ้าชายจึงตรัสกับเอื้อยว่า ตนจะขอต้นโพเงินโพทองนี้เข้าไปอยู่ในวัง เอื้อยจึงตั้งจิตอธิษฐานกับแม่ว่า ขอให้เอื้อยถอนต้นโพเงินโพทองนี้ได้ เพื่อที่แม่จะได้เข้าไปอยู่ในวัง แล้วเอื้อยก็ถอนต้นโพเงินโพทองได้สำเร็จ เจ้าชายเห็นเอื้อยก็เกิดหลงรัก เจ้าชายจึงขอให้เอื้อยเข้าไปอยู่ในวัง แล้วอภิเษกให้เอื้อยเป็นมเหสี เอื้อยกับแม่โพเงินโพทองจึงเข้าไปอยู่ในวังอย่างมีความสุข กล่าวฝ่ายนางคณิตถีเมื่อเห็นเอื้อยมีความสุข ก็ยิ่งอิจฉาริษยาใหญ่ ว่าทำไมโชคดีแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับลูกสาวของตนเองบ้างนะ แล้ววันหนึ่งนางก็ได้วางแผนกับลูกๆว่า ให้อีเข้าไปในวัง บอกกับเอื้อยว่าเศรษฐีธารกะผู้เป็นพ่อไม่สบายหนัก อยากจะพบเอื้อยสักครั้ง เอื้อยด้วยความที่เป็นลูกกตัญญูจึงบอกเจ้าชายว่าจะขอไปเยี่ยมบิดา ซึ่งเจ้าชายก็ทรงยินยอม เอื้อยกับอีก็เดินทางกลับบ้าน ในขณะที่มาถึงบ้านนั้น นางคณิตถีบอกว่าผู้เป็นพ่อของเอื้อยนอนอยู่ในห้อง ให้เอื้อยเข้าไปเยี่ยมสิ เอื้อยไม่รู้ว่านางคณิตถีคิดจะฆ่าตน เอื้อยจึงเดินไปหาพ่อ ในขณะที่เอื้อยเดินไปนั้นเอง นางคณิตถีวางกับดักไว้ เมื่อเอื้อยเหยียบไม้กระดานที่จะเข้าไปในห้อง ไม้กระดานก็กระดก ทำให้เอื้อยตกลงไปเสียชีวิต เมื่อเอื้อยเสียชีวิตแล้ว นางคณิตถีจึงให้อ้าย ซึ่งเป็นน้องสาวหน้าตาเหมือนเอื้อยมาก ปลอมตัวเป็นเอื้อยเข้าไปอยู่ในวังกับเจ้าชาย เจ้าชายก็ทรงแปลกพระทัยว่าทำไมเอื้อยเปลี่ยนไป กิริยาท่าทางไม่เหมือนเดิมเลยจนนิดเดียว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ฝ่ายเอื้อยเมื่อเสียชีวิตแล้ว ก็เกิดไปเป็นนกแขกเต้า ด้วยความที่เอื้อยคิดถึงสามีจึงได้บินกลับเข้าไปในวัง ไปอยู่แถวหน้าต่าง ซึ่งเจ้าชายจะมาทรงทอดพระเนตรอยู่เป็นประจำ เมื่อเจ้าชายทรงเห็นนกแขกเต้าก็เกิดถูกชะตา แต่ละวันเจ้าชายก็จะมานั่งคุยกับนกแขกเต้า แล้วก็นำนกแขกเต้าใส่กรงเข้าไปไว้ในห้องนอน อ้ายซึ่งปลอมตัวเป็นเอื้อย เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ บอกให้แม่ครัวจับนกแขกเต้าไปทำอาหารให้ตน แม่ครัวขัดไม่ได้ก็เลยนำนกแขกเต้าเข้าไปถอนขน ในขณะที่แม่ครัวเผลออยู่นั้น นกแขกเต้าก็กระเสือกกระสนหนีตายเข้าไปในรูหนู หนูเห็นนกแขกเต้าน่าสงสาร จึงช่วยดูแลจนกระทั่งนกแขกเต้ามีขนขึ้นมาดังเดิม แล้วนกแขกเต้าก็บินเข้าไปในป่า จนพบกับฤาษี ฤาษีเห็นนกแขกเต้าก็รู้สึกแปลกใจ ว่าเหตุไฉนนกแขกเต้าจึงมาเกาะที่นี่ ฤาษีจึงใช้ญาณวิเศษตรวจดูก็พบว่านกแขกเต้าที่แท้ก็เป็นเอื้อยกลับชาติมาเกิด ฤาษีสงสารจึงเสกนกแขกเต้าให้กลับเป็นเอื้อยดังเดิม ฤาษีจึงเสกเด็กผู้ชายคนหนึ่งให้ชื่อว่าพระรบ ให้อยู่เป็นลูกของเอื้อย เอื้อยอยู่กับฤาษีจนพระรบโต จึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้พระรบฟัง แล้วบอกให้พระรบเข้าไปในเมืองเพื่อหาเจ้าชาย เอื้อยจึงร้อยพวงมาลัยฝากให้พระรบไปถวายกับเจ้าชายด้วย ซึ่งพวงมาลัยนี้ เอื้อยเคยร้อยถวายเจ้าชายอยู่เป็นประจำในขณะที่เอื้อยอยู่ในวัง เมื่อพระรบเดินทางเข้าไปในวังและถวายพวงมาลัยให้กับเจ้าชาย เจ้าชายก็รู้สึกแปลกใจยิ่งนัก ว่านี่มันพวงมาลัยที่เอื้อยเคยร้อยนี่นา เจ้าชายจึงได้ถามพระรบว่าได้พวงมาลัยนี้มาอย่างไร พระรบจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเจ้าชายฟัง เจ้าชายได้ฟังก็รู้สึกโกรธอ้ายยิ่งนัก จึงสั่งทหารให้จับนางอ้ายมาประหารชีวิตเสีย แล้วเจ้าชายก็สั่งให้แม่ครัวนำเนื้อของนางอ้ายมาปรุงอาหาร แล้วส่งไปให้อย่างบ้านเศรษฐีกิน ฝ่ายนางคณิถีเมื่อเห็นเจ้าชายส่งอาหารมาเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจ ว่าเจ้าชายคงจะทรงโปรดนางอ้ายเป็นแน่แท้ ก็เลยเปิดอาหารกินกันในครอบครัว แต่กินไปกินมานางก็รู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมมันคล้ายๆเนื้อมนุษย์เช่นนี้ นางคณิถีรู้ได้ทันทีว่าเจ้าชายคงรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ด้วยความกลัวทั้งสามคนจึงหนีเข้าไปในป่าไม่กลับออกมาอีกเลย ฝ่ายเจ้าชายก็ให้ไปรับเอื้อยกลับเข้ามาอยู่ในวัง แล้วทั้งสามก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ